ก็ไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพต่างจังหวัดจังหวัดอะไรก็ตามประจวบเมื่อกี้เห็นพูดกันนะฮะ ให้กำลังใจแล้วกันแล้วเจอกันในเว็บได้นะมีโอกาสก็ได้มาเจอกันแบบนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกอย่างครับทุกอย่างมากเลยครับวันนี้ครับดีใจมากขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณแฟนน้องเฟรมด้วยครับเย้
สำหรับแฟนคลับใหม่นะคะเดี๋ยวมารับของข้างหน้าแล้วก็น้ำตุ้ยเนี่ยที่ใครยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวให้มารับด้วย
น้ำดื่มตุ้ย
ก็น้ำตุ้ยมันง่ายดีไงแล้วมันจำได้ด้วยนะจำได้ง่ายทีนี้แฟนคลับใหม่ที่มาวันนี้นะคะได้รับพิเศษวันนี้ให้ถ่ายรูปหมู่กับตุ้ยนะคะเฉพาะแฟนคลับใหม่ที่มาวันนี้นะคะเชิญตรงนี้เลยค่ะมาขอนะได้ไหมคะโอเคโอเคเชิญเลยค่ะมาข้างหน้าเลยนะคะ เชิญเลยค่ะลุกขึ้นมาเลยนะคะนับ1 ถึง 20ใครไม่ถึงเวทีไม่ได้ถ่าย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอเฉพาะแฟนคลับใหม่นะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เราสาวสวยนะคะหน่อยสาวสวยมายี่เอาเร็วสาวสวยนี่วิ่งมาหน่อยลูกสองสาวเนี่ย20พอดีแล้วนะคะเร็ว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 นี่ค่ะอีกสองคน เดี๋ยวนะคะมาข้างใน
เอาข้างหลังข้างล่างนับหน่อย
มา 3เย้
นับเร็วนับ
เปลี่ยนยิ้มกันบ้างสิคะเห็นยิ้มเดียวเลยอ่ะ
ข้างหลัง
ย่อหน่อยค่ะข้างหน้าย่อหน่อยนะคะข้างหน้าย่อ
โอเคได้แล้วข้างหลังไม่ต้องไปแล้ว เอา หนึ่ง สอง สาม โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเชิญรับของด้านนี้นะคะด้านขวามือของเวทีนะคะลงมาแล้วมาทางขวามือนะคะมารับของนะคะ ด้านนี้นะคะหวังว่า งานเที่ยวหน้าหรือกิจกรรมที่บ้านจัดเที่ยวหน้าก็หวังว่าได้รับความร่วมมือดีๆอย่างนี้นะคะวันนี้รู้สึกดีใจมากที่มีรอยยิ้มของแต่ละคนนะคะในการมาชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ คนที่มาทีหลังนะคะ ตอนที่เล่นคอนเสิร์ตไปแล้วยังไม่ได้น้ำดื่มนะคะ น้ำดื่มตุ้ยนะคะ มีแค่ 240 ขวดนี้เท่านั้นนะคะ ไม่มีจำหน่ายที่ไหนแล้วนะคะ